สวัสดีครับจากร้าน SNP Market ครับวันนี้เรามีเลนส์ตัว Sony 50 f1.4 ZIESS มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์มือ 2 ของทางร้าน SNP Market นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ปี เดี๋ยวดูข้างกล่องนะครับ ตัวปี 2018 นะครับ เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างเป็นปีใหม่ ตัวนี้จะมาพร้อมกล่องนะครับ เป็นอดีตประกันศูนย์แล้วก็มาพร้อมตัวเลนส์ที่มี hood แล้วก็ฝาหน้าฝาหลังแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเลนส์เนี่ยมีตำหนิอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเลนส์สินค้ามือสองนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ คุณภาพตัวนี้คือค่อนข้างสูงมากที่ f1.4 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้บริเวณแหวนโฟกัสนะครับ ก็สภาพโดยรวมยังสวยนะครับ อาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆในการใช้งานนะครับ แต่ถ้าดูจากในคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่าแทบไม่ค่อยมีรอยการใช้งานเท่าไหร่ อาจจะมีคราบฝุ่นเล็กๆน้อยๆในรูนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวผิว body นะครับ ก็แทบไม่มีรอยตำหนิใดๆ มีตรงนี้จุดเดียวนะครับ นิดเดียว เป็นรอยเล็กมาก ต่อมานะครับก็มาดูเรื่อยๆ Serial Number ก็ยังอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแหวนปรับตัว F นะครับ ยังมีคลิกล็อกอยู่ปกติ ก็ดูสภาพก็ยังสวยครับ มีรอยคราบเล็กน้อยสามารถทำความสะอาดได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเสียดสีกับคล้ายๆเหมือนกับกระเป๋านะครับ ไม่ใช่รอยจิกรอยบุบอะไรครับ ตัวนี้เป็นตัวเลนส์มือสองครับ สภาพสวย ด้านหลังก็ไม่มีราไม่มีอะไรนะครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ เล็กน้อย ถ้าจะจากที่เห็นนี่ก็คือจะมีเม็ดหนึ่ง ฝุ่นที่อยู่ในเลนส์เป็นปกตินะครับ เพราะว่าเลนส์เป็นสินค้ามือสองแล้วก็มีการใช้งาน มีโอกาสที่ฝุ่นเข้าไปได้เกือบทุกตัวเลยนะครับ ต้องบอกตรงว่าเลนส์เนี่ยเข้าได้ทุกตัว แล้วก็ในส่วนของเลนส์นะครับ เราสามารถทำความสะอาดได้จากเบื้องต้นภายนอก ตัวนี้หน้าเลนส์ใสนะครับ ไม่มีรอยอะไรใดๆ หน้าเลนส์มีฝุ่น1เม็ดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเลนส์ไม่มีผลกับการถ่ายภาพนะครับ ตัวฝุ่นนะครับไม่มีผลกับการถ่ายภาพ มีแค่เม็ดเดียว ก็ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางร้าน SNP Market ได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับที่ทางร้านจำหน่าย